สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ พามาชมพรกินรีกันหน่อย มา2คันครับ เดี๋ยวชมคันนี้ไปก่อนครับ เอามาชมเขาดันข้าวกันหน่อยครับ ตัวนี้สเปคก็ตัวเดินไฮดาร์ครับ ใช้เครื่องยนต์ JO8C J5 ครับ ตู้หนวด6ฟุต2ปากประมาณ2เมตร90ครับ เจอข้าวล้ม เจ้าของขับเองเลยครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับอำเภอหนองยาไซ คิดไร่ละ500 ถึง 600 บาทครับ นาปัง ถังบรรจุข้าวตัวนี้ก็สามารถบรรจุข้าวได้ถึง2 ตัน 5ก็ถือว่าใหญ่ครับ เฮ้ตัวนี้ผมลืมสังเกตดู ท่อปล่อยข้าวเขาจะตรงอยู่ด้านบนนะ ลืมสอบถามไป ว่าแปลงเองหรือเปล่า ปกติแล้วมันจะเป็นองศาเอียงๆอยู่ อันนี้ตรงเลย มาชมเขาด้านข้าวครับ เป็นรถที่ ถือว่าน้ำหนักเบาครับ น้ำหนักนี่อยู่ที่ประมาณ7 ตันนิดๆ ไปแบบนิ่มๆครับ เนิบๆไปเลย ไม่ต้องรีบ นี่ครับท่อปล่อยข้าวเขาน่าจะแปลงเองหรือเปล่า คันนี้อายุอานามนี่เห็นว่า20 ปีครับ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ทางนี้ฝุ่นหน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ดันข้าวดีครับ ก็ ลงมาไกลอยู่ครับเนอะ รถรองอยู่นู่นไกลๆครับ เรามาอยู่ฝั่งนี้กันครับ ฝุ่น ละอองฝุ่นเยอะครับพี่น้อง ตัวถังอุ้มของเขานี่ตะแกรงนี่จะเป็นรูนะครับ โอ้ ใช้กระบอกยก1ตัวครับ เขาไปแบบนิ่มๆครับ เจอข้าวล้มครับเนี่ย ข้าวล้มหมด ข้าวตั้งไม่มีนี่ครับ ดูเอาครับ โอ้ ข้าวมันล้มครับ อายุการใช้งานถ้าคนดูแลเป็นนี่อยู่ได้นานนะครับเนี่ย คันนี้20 ปีโอ้โห ไม่ธรรมดา แหม ถ้าดันแบบนี้ก็สบายเจมส์สายชิวแล้วครับไม่ต้องวิ่งครับคลิปนี้ ไปแบบนิ่มๆครับ ก็รับชมเป็นแนวทางได้ครับมือใหม่ โอ้กินขี้ตัวเองครับฟางตัวเอง รอบแรกครับ ก็ถือว่าดันข้าวได้ดีนะ โอ้ติดอีกแล้ว ข้าวมันหนาครับพี่น้อง ข้าวหนาจริงๆ โอ้ทำนาได้ สวยมากครับแต่ข้าวล้มครับ นี่ครับมันเจอฟางครับ แหม ต้องค่อยๆไปครับพี่น้อง ก็รถค่ายนี้ก็ ไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่เนาะ วันนี้มีโอกาสแล้วครับ โอ้นิ่มจัดเลย เดี๋ยวคลิปหน้าครับไปชม คันนู้นครับ นี่ครับ คลิปหน้านะท่านผู้ชม คันนี้ก็สเปคเล็กครับเนี่ย เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับคลิปนี้ชมพรกินรี เครื่องยนต์นี่น่าจะเป็นของช่างแหนมมาเนี่ย มีสติกเกอร์ติดอยู่ครับช่างแหนมบางเลนครับ คันนี้ใช้เป็น ปั๊มตัวเดินปั๊มแฝด ไปแล้วครับ ไปแบบนิ่มๆ คลิปนี้ชมกันยาวๆครับ โอ้ มือแกนี่ต้องโยก control ตลอดเลยครับ ปากนี่แทบจะติดดินกันเลยครับ เจอข้าวล้มแล้วก็หนาด้วยโอ้โห งานนี้ก็ต้องค่อยๆดันครับ ไปเร็วไม่ได้ ลมค่อนข้างจะแรงด้วยครับวันนี้ มุมนี้ก็อาจจะ drop แสงนิดนึงนะท่านผู้ชม โอ้ เจอข้าวหนาครับ เราต้องหลบหน่อยพี่น้อง ฝุ่นเยอะ ต้องกินตามแนวที่เขาต้นข้าวเขาล้มไปครับนี่ครับ แต่ว่าต้นข้าวนี่ก็หนามาก ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ